โชคดีที่ลั่วซิงหยวนตาไวมือไวรีบประคองหลิวรู้เยียนเอาไว้แต่หลิวรู้เยียนกลับไม่ได้ซาบซึ้งใจนักกลับกันหลังจากทรงตัวได้แล้วก็ถอยห่างจากลั่วซิงหยวนจากนั้นก็มองไปรอบๆตามสัญชาตญาณราวกับกลัวว่าจะมีใครเห็นท่าทีที่ค่อนข้างสนิทสนมของเธอกับลั่วซิงหยวนเมื่อครู่นี้ลั่วซิงหยวนไม่ได้คิดอะไรมากเขาคิดว่าตอนนั้นหลิวรู้เยียนคงตกใจกับพลังของคนมังกรยังฝืนยิ้มอย่างสดใสในความคิดของตนเองรู้เยียนอย่ากลัวไปเลยมีผมอยู่ทั้งคนหลิวรู้เยียนเพียงพยักหน้าอย่างสุภาพส่วนคนอื่นๆก็พากันชะเง้อมองมองไปรอบทิศทางอยากจะดูว่าผู้ใช้อสูรมังกรที่กำลังโด่งดังในเมืองซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันแน่แต่ก็ไม่เห็นเงาคนกลับมีเสียงหัวเราะอีกครั้งดึงดูดความสนใจของทุกคนเมื่อมองตามเสียงไปกลับเป็นเย่เซียวคนเดิมที่สวมหน้ากากที่กำลังหัวเราะออกมาข้าจะขำตายอยู่แล้วพวกแกนี่มันโง่จริงๆทันใดนั้นลั่วซิงหยวนก็เอ่ยขึ้นเย่เซียวแกอย่าได้ใจไปคิดว่าคนมังกรนั่นช่วยพวกแกจริงๆเรออย่าลืมสิว่านี่คือผู้ใช้อสูรมังกรของตระกูลลั่วของข้าระวังเดี๋ยวจะตายอย่างน่าสมเพชแม้แต่เจียงอินเสวียก็อดไม่ได้ที่จะดึงเย่เซียวอย่าเพิ่งเหลิงไปสิเรายังไม่รู้เลยว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรอินซีปีศาจตาเหล่เพิ่งถูกซัดสลบไปส่วนกวงถิงกับปิงเหลยก็สู้พวกเขาไม่ได้เลยรีบเรียกเหยี่ยวเหินคำพูดของนายมาเร็วดูสิว่าถ้าเราร่วมมือกันจะลองตีฝ่าวงล้อมได้ไหมเจียงเส้าหลินก็เอ่ยขึ้นมาทันทีเมื่อกี้ข้าก็จำเป็นต้องลงมือกับเจ้าใครจะไปรู้ว่าเจ้าจะยอมมอบอสูรสายฟ้าหรือเปล่าแต่ข้ารับรองว่าไม่ได้คิดจะทำร้ายเจ้าเลยครั้งนี้ถือว่าเห็นแก่น้องสาวข้าช่วยพวกเราสักครั้งเถอะเจียงเส้าหลินไม่ใช่คนโง่บุ่มบามในฐานะทายาทตระกูลเจียงเขาย่อมมองการไกลเขารู้ว่าตอนนี้หากฝ่ายตนมีกำลังรบเพิ่มก็ยิ่งมีโอกาสรอดออกไปได้มากขึ้นเขายังคิดว่าการจู่โจมเมื่อครู่ทำให้เย่เซียวแค้นเคืองเขาจึงปล่อยให้อีกฝ่ายยืนอยู่เฉยๆการไม่ลงมือก็เหมือนกับเย่เซียวยอมอ่อนข้อให้แล้วแต่เขาจะรู้ได้อย่างไรที่ข้าให้เหยี่ยวเหินคำพูดอยู่เฉยๆคือคอยจับตาดูเผื่อหน่วยเสือชีตาจะหนีไปต่างหากเพราะหยกมรกตั้มข้านั่นข้ายังไม่ได้เอากลับมาเลยแต่พอเห็นเจียงเส้าหลินผู้หญิงยโสยอมอ่อนข้อในใจข้าก็รู้สึกสะใจขึ้นมาวางใจเธอมีข้าอยู่พวกมันทำอะไรพวกเจ้าไม่ได้หรอกข้าพูดพลางยื่นมือไปยังหน้ากากข้าอยากจะดูนักแค่ไอ้พวกปลาซิวปลาสร้อยนี่จะทำอะไรพวกเราได้สิ้นเสียงข้าหน้ากากที่ข้าสวมอยู่บนใบหน้ามาตลอดก็ถูกถอดออกชั่วขณะหนึ่งบรรยากาศก็เงียบสงัดอย่างประหลาดมีเพียงเจียงอินเสวียที่มองใบหน้าของข้าด้วยความอยากรู้อยากเห็นเมื่อเห็นใบหน้าของข้าชัดๆเจียงอินเสวียที่เดิมทีก็รู้สึกดีกับข้าอยู่บ้างแล้วหัวใจก็อดไม่ได้ที่จะสั่นไหวเล็กน้อยที่แท้นายก็หน้าตาดีขนาดนี้นี่เองก่อนหน้านี้ฉันยังนึกว่านายเป็นพวกอัปลักษณ์ซะอีกในเมื่อนายก็ไม่ได้อัปลักษณ์แล้วจะใส่หน้ากากทั้งวันทำไมกันข้ายังไม่ทันได้ตอบลั่วจิงอีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็มองด้วยสีหน้าไม่อยากจะเชื่อพร้อมกับเอ่ยคำตอบออกมาลั่วซิงเลี่ยนสิ่งที่ทำให้ลั่วจิงอีหวาดกลัวที่สุดคือฉันกลับสามารถเรียกพร้อมกันได้อสูรหยกในขั้นแปลงกายสองตนพร้อมกันได้แถมยังสามารถส่งพลังวิญญาณออกมาได้อย่างต่อเนื่องทำให้พวกมันคงอยู่ในโลกภายนอกได้พลังวิญญาณของมันสูงถึงระดับไหนกันแน่ หลิวรูเยียนก็ตัวสั่นเล็กน้อยฉันกลับแอบซ่อนอยู่ในทีมมาตลอดเช่นนั้นตลอดทางที่ลั่วซิงหยวนเอาอกเอาใจนางท่าทางที่นางกึ่งปฏิเสธกึ่งยอมรับก็ถูกข้าเห็นหมดแล้วต่อไปต้องหาโอกาสอธิบายกับเขาให้ชัดเจนอย่างไรเสียเดิมทีทั้งสองตระกูลก็เตรียมจะมั่นหมายคนทั้งสองเพียงแต่เกิดอุบัติเหตุขึ้นข้าจึงออกจากตระกูลลั่วทำให้ลั่วซิงหยวนได้โอกาสด้วยพลังและศักยภาพของข้าในตอนนี้การกลับตระกูลลั่วเป็นเรื่องไม่ช้าก็เร็วนางย่อมไม่อาจปล่อยให้คู่มั่นของตนเข้าใจผิดได้แน่นอนว่าคนที่กลุ้มใจยังมีลั่วอีเมิงดูจากสถานการณ์ตอนนี้อสูรสายฟ้าอยู่ในมือข้าการจะแย่งชิงไปนั้นเป็นไปไม่ได้แล้วไม่ได้วันนี้ข้าต้องเกลี้ยกล่อมให้ลั่วซิงเลี่ยนกลับตระกูลลั่วให้ได้เขายังไม่ลืมคำพูดของลั่วอวีก่อนออกจากบ้านเวลานี้ไม่เพียงแต่คนของตระกูลซูและตระกูลลั่วที่รู้สึกซับซ้อนแม้แต่สีหน้าของเจียงเส้าหลินก็ดูย่ำแย่ลงอย่างมากไม่นึกเลยว่าชายสวมหน้ากากที่ตนดูถูกมาตลอดจะเป็นผู้ใช้อสูรมังกรที่โด่งดังคนนั้นที่น่าโมโหคืออินทรีปีศาจตาเหล่ของตนถูกอีกฝ่ายซัดตายในหมัดเดียวทันใดนั้นเจียงเส้าหลินก็รู้สึกแสบร้อนที่ใบหน้าในขณะนี้เจียงอินเสวียผู้มีความคิดใสซื่อที่สุดก็เริ่มคิดได้ทำแก้มป่องใบหน้าบึ้งตึงแล้วชกเข้าที่หน้าอกของลั่วซิงเลี่ยนอย่างแรงนี่นายกล้าหลอกฉันเหรอแถมยังทำร้ายอสูรของพี่ชายฉันอีกบอกมาสิว่าจะชดใช้ยังไงเดิมทีข้าที่กำลังเพลิดเพลินกับสีหน้าตกตะลึงของทุกคนถูกเจียงอินเสวียต่อยเข้าให้อย่างจังโดยไม่ทันตั้งตัวเห็นดังนั้นข้าจึงได้แต่ยิ้มแย่ๆขอโทษทีนะมันมีเหตุผลข้าไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเจ้าเอาอย่างนี้แล้วกันพอกลับถึงเมือง ได้ยินดังนั้นเจียงอินเสวียก็ยังทำหน้าไม่พอใจแค่นี้เองเหรอไม่เห็นจริงใจเลยข้าส่ายหน้ายิ้มอย่างขมขื่นจากนั้นก็หยิบลูกปัดสีฟ้าม่วงออกมาเม็ดหนึ่งยื่นไปตรงหน้าเจียงอินเสวียนี่อันนี้เป็นข้าขอโทษพอได้หรือยังเจียงอินเสวียรับลูกปัดนั้นมาดวงตาก็เปล่งประกายทันทีหินอัศนีต้นกำเนิดมองดูหินอัศนีต้นกำเนิดในมือความไม่พอใจเล็กน้อยที่เจียงอินเสวียมีในใจก็หายไปจนหมดสิ้นนางตบไหล่ข้าเบาๆด้วยใบหน้ายินดีถือว่านายรักษาสัญญาเรื่องครั้งนี้ฉันจะไม่ถือสานายแล้วเจียงเส้าหลินที่อยู่ข้างๆหน้าดำคล้ำไปเลยเขาไม่คิดว่าน้องสาวของตนจะถูกหลอกล่อได้ง่ายขนาดนี้อสูรของตัวเองถูกเจ้าเด็กนี่จัดการจนสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปแล้วแต่พอคิดอีกทีเด็กนี่กลับมอบหินอัศนีต้นกำเนิดให้น้องสาวของตนจริงๆแบบนี้ดูเหมือนจะไม่ขาดทุนเท่าไหร่ไม่นานเจียงเส้าหลินก็ปล่อยวางได้ข้าก็ยิ้มเล็กน้อยในเมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วก็ไปกันเถอะเธอยังติดค้างข้าวฉันมื้อหนึ่งนะพูดพลางข้าก็ดึงเจียงอินเสวียเตรียมจะเดินจากไปทันใดนั้นก็มีเสียงโกรธเกรี้ยวจนแทบทนไม่ได้ดังขึ้นลั่วซิงเลี่ยนอย่าลืมสิว่าแกเป็นคนตระกูลลั่วแกกล้าดียังไงเอาหินอัศนีต้นกำเนิดไปให้ตระกูลเจียงเมื่อเห็นว่าข้ากล้าทำเหมือนพวกเขาเป็นอากาศธาตุแถมยังมอบหินอัศนีต้นกำเนิดให้ตระกูลเจียงไปง่ายๆลั่วจิงอีโกรธจนแทบคลั่งราวกับถูกหักหลังอย่างที่ยอมรับไม่ได้เมื่อได้ยินดังนั้นข้าค่อยๆหันไปมองลั่วจิงอีขอโทษทีนะดูเหมือนข้าจะตัดขาดความสัมพันธ์กับตระกูลลั่วไปแล้วอีกอย่างหินอัศนีต้นกำเนิดนี่เป็นของที่ข้ายึดมาได้ข้าอยากจะให้ใครก็ให้คนนั้นมันเรื่องอะไรของเจ้าด้วยชั่วขณะหนึ่งลั่วจิงอีก็ถูกข้าทำเอาพูดไม่ออกจากนั้นเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของลั่วซิงหยวนก็ดังขึ้นอีกครั้งพี่ซิงเลียนท่านพูดกับพี่รองแบบนี้ได้อย่างไรอย่างไรเสียท่านก็เป็นบุตรของท่านพ่อ นี่คือความจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ท่านจะช่วยคนนอกมาต่อต้านตระกูลลั่วได้อย่างไรพอเห็นลั่วซินหยวนเอ่ยปากข้าก็เลิกคิ้วขึ้นทันทีงั้นเดี๋ยวข้าขอถามกลับหน่อยเถอะในฐานะลูกบุญธรรมแกก็แย่งชิงทุกอย่างที่ควรจะเป็นของข้าไปแล้วยังจะมาใส่ร้ายว่าข้าขโมยชุดชั้นในของโจย่าจิ้งอีกแกยังเนรคุณได้ทำไมข้าจะช่วยตระกูลเจียงบ้างไม่ได้พอพูดจบทุกคนต่างก็มองไปที่ลั่วซิงหยวนเป็นตาเดียวแกพูดจาเหลวไหลข้าไปใส่ร้ายแกตอนไหนนั่นมันเป็นเพราะจิตใจแกมีปัญหาเองต่างหากข้าแค่บังเอิญไปเจอเข้าต่อคำแก้ตัวของลั่วซิงหยวนใบหน้าของข้าก็ปรากฏรอยยิ้มเย้ยๆข้าไม่รู้ว่าแกอาศัยที่คนตระกูลลั่วเอ็นดูแกมากหรือแกคิดว่าพวกเขาโง่เง่ากันหมดอย่าลืมสิว่าโจหน้าห้องของหยาจิ้งและลั่วอวีก็มีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ทั้งนั้นใครเป็นคนทำดูกล้องก็รู้แล้วพอพูดจบสีหน้าของลั่วซินหยวนก็เปลี่ยนเป็นดูไม่ได้อย่างเห็นได้ชัดการลำเอียงและความรักของทั้งครอบครัวทำให้เขาค่อนข้างจะหลงตัวเองจนลืมเรื่องกล้องวงจรปิดไปเสียสนิทเมื่อคำพูดนี้ออกมาคนตาดีก็มองเห็นเขาลางบางอย่างแล้วเพียงแต่เกรงกลัวชื่อเสียงของตระกูลลั่วในเมืองจึงไม่มีใครกล้าพูดอะไรมากสายตาที่หลิวรู้เยียนมองลั่วซิงหยวนอีกครั้งก็มีแววรังเกียจเพิ่มขึ้นส่วนลั่วจิงอีที่อยู่ข้างๆความจริงแล้วรู้เรื่องทั้งหมดมานานแล้วอยู่ใต้ชายคาเดียวกันมานานนางย่อมรู้ถึงเล่ห์เหลี่ยมเล็กๆน้อยๆของลั่วซิงหยวนนางเพียงแค่รู้สึกว่าลั่วซิงหยวนในฐานะลูกบุญธรรมถูกตระกูลลั่วรับเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่ตัวเองการจะมีความคิดที่ผิดเพี้ยนไปบ้างก็พอเข้าใจได้หากเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้จะทำให้น้องชายที่ปกติแสนดีคนนี้ถูกมองว่าเป็นพวกโรคจิตก็คงไม่ดีดังนั้นจึงร่วมมือด้วยโยนความผิดนี้มาให้ข้าคิดว่าอย่างไรเสียข้าก็เป็นลูกแท้ๆของพ่อแม่รับผิดแทนน้องซินหยวนก็คงไม่เป็นไรมากแต่นางคิดไม่ถึงเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในตระกูลลั่วกลับถูกข้านำมาพูดในที่สาธารณะทันใดนั้นนางก็ตวาดลั่วซิงเลียนแกอย่ามากล่าวหาคนอื่นมั่วๆแถวนี้น้องซินหยวนเป็นเด็กดีมาตลอดจะทำเรื่องแบบนั้นได้อย่างไรข้าเพียงยักไหล่ยังไม่ใส่ใจพวกเจ้าจะคิดยังไงก็ช่างข้าแค่พูดความจริงอย่างไรเสียข้าก็ไม่เกี่ยวกับตระกูลลั่วแล้วได้ยินดังนั้นลั่วจิงอีก็แค่นเสียงเย็นชาดูท่าข้าจะเดาไม่ผิดแกถูกตระกูลเจียงซื้อตัวไปแล้วสินะไม่อย่างนั้นจะทิ้งญาติสายเลือดตัวเองกลับไปช่วยตระกูลเจียงได้อย่างไรพ่อแม่ให้กำเนิดแกมาเป็นคนอกตัญญูแบบนี้ได้ยังไงทันใดนั้นกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งผ่านไปในพริบตานั่นคือมังกรศูนย์ดาราเห็นมังกรเวทมนต์แห่งท้องฟ้าดาวเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแปลกประหลาดคว้าผีเสื้อมายาจิตวิญญาณของลั่วจิงอีไว้ในอุ้งมือ เห็นดังนั้นลั่วจิงอีก็ตกใจมากเจ้าจะทำอะไรข้าไม่ใส่ใจท่าทีของลั่วจิงอีเลยแม้แต่น้อยในเมื่อเจ้าบอกว่าข้าถูกตระกูลเจียงซื้อตัวไปก็ให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะข้าอยากจะดูนักว่าถ้าเจ้ากลายเป็นคนไร้ค่าไม่สามารถทำพันธสัญญากับอสูรได้แล้วจะมีใครมาซื้อตัวเจ้าอีกจากนั้นก็ใช้มือเดียวออกแรงบทขยี้ผีเสื้อมายาจิตวิญญาณจนตายคาที่แม้แต่เวลาจะใช้คลื่นมายาก็ยังไม่มีเพราะการตายของอสูรทำให้พลังย้อนกลับจนลั่วจิงอีกระอักเลือดออกมาคำหนึ่งแต่ข้าก็ไม่ได้คิดจะปล่อยนางไปแค่นั้นเห็นมังกรเวทมนต์แห่งท้องฟ้าดาวรวมพลังแห่งความมืดไว้ที่กรงเล็บมังกรแล้วตบเข้าไปที่บริเวณท้องน้อยตันเถียนของลั่วจิงอีโดยตรงทันใดนั้นลั่วจิงอีก็รู้สึกว่าพลังวิญญาณในร่างเหมือนกับสายน้ำที่ถูกตัดขาดจากต้นน้ำค่อยๆเหี่ยดหายไป จนค่อยๆกลายเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีพลังวิญญาณเมื่อรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายตนเองลั่วจิงอีก็คำรามอย่างบ้าคลั่งแกทำอะไรกับข้าสีหน้าของข้าเย็นชาอย่างที่สุดข้าก็จะให้เจ้ารู้รสชาติของการไม่มีพลังวิญญาณไม่สามารถทำพันธสัญญากับอสูรได้การใช้ชีวิตอยู่ในตระกูลลั่วมันเป็นยังไงทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปลั่วอีเมิ่งที่อยู่ข้างๆและเหล่านักสู้อสูรที่ตระกูลลั่วนำมาด้วยจะหยุดยั้งแต่ก็สายเกินไปเสียแล้วลั่วจิงอีที่ถูกลั่วซิงเลี่ยนตัดหนทางการเป็นผู้ใช้อสูรไปโดยสิ้นเชิงก็คำรามใส่คนอื่นๆอย่างบ้าคลั่งข้าข้าลั่วซิงเลี่ยนให้ข้าใครฆ่ามันได้ตระกูลลั่วของข้าจะมอบทรัพยากรสำหรับฝึกฝนอสูรมูลค่าหนึ่งร้อยล้านเป็นรางวัลพอพูดจบลั่วซิงหยวนที่อยู่ข้างๆก็ตาเป็นประกายถ้าฆ่าลั่วซิงเลี่ยนที่นี่ได้จริงๆตำแหน่งทายาทตระกูลลั่วของเขาก็มั่นคงแล้วอีกทั้งคำสั่งก็มาจากลั่วจิงอีที่เหลือจะสำเร็จหรือไม่ไม่เกี่ยวกับข้าแล้วถึงแม้ในใจจะคิดเช่นนั้นแต่ปากกลับพูดเอาใจพี่รองแบบนี้ไม่ดีกระมังถึงพี่ซิงเลี่ยนจะทำลายพลังวิญญาณของพี่ไปแต่เขาก็เป็นน้องชายแท้ๆของพี่นะคำพูดนี้ไม่พูดเสียยังดีกว่าพอพูดออกมากลับยิ่งจุดไฟความโกรธในใจของลั่วจิงอีให้ลุกโชนมีน้องชายแท้ๆที่ไหนจะทำกับพี่สาวแท้ๆของตัวเองแบบนี้ได้ยินดังนั้นลั่วซิงหยวนถึงแม้ภายนอกจะแซงทำเป็นห้ามปรามแต่ในใจกลับรู้ดีว่าลั่วจิงอีจะไม่ใจอ่อนแล้วลั่วอีเมิ่งและหลิวรูเยียนที่อยู่ข้างๆเดิมทีคิดจะห้ามแต่เมื่อพวกเขาเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นของลั่วจิงอีก็เลือกที่จะเงียบปากโบราณว่าไว้รางวัลงามย่อมมีคนกล้าเดิมทีทุกคนที่รู้สึกหวาดกลัวเพราะคนมังกรก็ถูกทรัพย์สมบัติมหาศาลนี้ทำให้ตาลายกลับเริ่มทำท่าทีล้อมกรอบเข้ามาล้อมพวกข้าทั้งสามคนเมื่อเห็นว่าฝ่ายตนถูกล้อมแล้วเจียงเส้าหลินก็ขมวดคิ้วแน่นอินทรีปีศาจตาเหล่ในสภาพสมบูรณ์ก็ไม่กลัวคนพวกนี้แล้วตอนนี้บวกกับคนมังกรของข้าเข้าไปอีกการกวาดล้างอีกฝ่ายเรียกได้ว่าง่ายดายน่าเสียดายถ้าหากก่อนหน้านี้ตนเองไม่รีบร้อนแย่งชิงอสูรสายฟ้าอินทรีปีศาจตาเหล่ก็คงไม่ถูกคนมังกรของเจ้าเด็กนั่นโจมตีจนสูญเสียความสามารถในการต่อสู้เมื่อคิดถึงตรงนี้เจียงเส้าหลินก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวทันทีตอนนี้เจ้ารีบพาน้องสาวข้าไปจากที่นี่ข้าเจียงเส้าหลินต่อให้ตายก็จะจดจำบุญคุณครั้งนี้ของเจ้าเมื่อได้ยินคำพูดของเจียงเส้าหลินเจียงอินเสวียก็ตาแดงก่ำทันทีพี่ข้าไม่ไปพวกเราจัดการพวกมันด้วยกันเสวียเอ๋อเชื่อฟังพวกเจ้ารีบไปเถอะตอนนี้เจ้าได้หินอัศนีต้นกำเนิดแล้วในอนาคตเจ้าจะต้องเก่งกว่าพี่แน่นอนไม่ต้องห่วงค่อยมาล้างแค้นให้พี่รวมอยู่ในบรรทัดที่ มองดูความรักใคร่ของสองพี่น้องข้าก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าย้อนรำลึกถึงวันเวลาที่เมืองลอกานึกย้อนไปถึงวันเวลาที่อยู่ในตระกูลลั่วและภาพเหตุการณ์ในตอนนี้หากจะบอกว่าข้าไม่รู้สึกอะไรเลยนั่นเป็นไปไม่ได้แต่ข้าก็ไม่ได้เศร้าโศกอะไรมากมายข้าตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะทำให้ตระกูลลั่วชดใช้ให้กับสิ่งที่ทำกับข้ามาตลอดหลายปีวันนี้ถือว่าเก็บดอกเบี้ยไปก่อนแล้วกันวางใจเถอะข้าเคยพูดไว้แล้วใครกล้าก้าวเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวเนื่องจากผมอยากจะออกไปตอนนี้แต่เขาไม่ยอมให้ไปในเมื่อเมื่อครู่ข้าคิดจะไปพวกมันไม่ยอมก็ให้พวกมันทั้งหมดอยู่ที่นี่แหละเอาละเอาละบุกมาแล้วบุกมาแล้วเหล่าผู้ใช้อสูรที่หน้ามืดตามัวเพราะทรัพย์สมบัติมหาศาลบุกเข้ามาแล้วพวกมันไม่เพียงต้องการทรัพยากรฝึกฝนหนึ่งร้อยล้านที่ตระกูลลั่วเสนอฉันก็อยากให้ความมหัศจรรย์ในใจฉันจมลงและลอยไปในนั้นยังต้องการให้มังกรศูนย์ดาราของข้าสยบแทบเท้าพวกมันอีกด้วยมองดูข้าที่กำลังจะถูกอสูรมากมายรุมถึงลั่วจิงอีก็มีสีหน้าบ้าคลั่งไอ้สารเลวเด็กไปตายซะฮ่าฮ่าฮ่า ลั่วซิงหยวนที่อยู่ข้างๆก็เริ่มมีความคิดบางอย่างช่างมันเถอะถ้าข้าฆ่าได้จริงๆแล้วชิงหินอัศนีต้นกำเนิดกลับมาได้ก็ไม่เลวส่วนหลิวรูเยียนเดิมทีคิดจะห้ามเหล่านักสู้อสูรของตระกูลซูที่ตามนักสู้อสูรของตระกูลลั่วบุกเข้ามาด้วยกันแต่ทรัพยากรมูลค่าหนึ่งร้อยล้านมันช่างเย้ายวนใจสำหรับนักสู้อสูรที่ตระกูลเหล่านี้จ้างมามากเหลือเกินนางจึงทำได้เพียงภาวนาในใจให้ชายผู้นี้ที่ทำให้นางรู้สึกแตกต่างสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เหล่านักสู้อสูรที่บ้าคลั่งเหล่านั้นเข้าใกล้ข้าเข้ามาทุกทีเห็นฉันก้าวไปข้างหน้ามังกรศูนย์ดาราปลดปล่อยพลังดั้งเดิมเห็นในวินาทีนั้นพลังของมังกรศูนย์ดาราก็พลันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วบนร่างของมันเริ่มปรากฏแสงสีฟ้าม่วงผสมกับประกายสายฟ้าจากนั้นร่างของมังกรศูนย์ดาราก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นทุกคนก็ตกตะลึงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้เท้าที่กำลังบุกเข้ามาก็หยุดชะงักทันทีครึ่งค่อนสนามมังกรยักษ์สูงราว เจ็ดแปด เมตรมีปีกสองข้างปรากฏตัวขึ้นในสนามนั่นคือมังกรศูนย์ดาราหลังจากปลดปล่อยพลังดั้งเดิมแล้วข้าเองก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในใจก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษข้าสังเกตเห็นอย่างรวดเร็วว่าที่หว่างคิ้วของมังกรศูนย์ดารากลับปรากฏเขาที่สามขึ้นมาคล้ายกับเขาของอสูรสายฟ้าอยู่บ้างแต่ดูเหมือนจะมีคุณภาพสูงกว่าในขณะนั้นเองไม่ว่าจะเป็นสองพี่น้องตระกูลเจียงที่อยู่ข้างกายข้าหรือพันธมิตรซูลั่วที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับภาพนี้เห็นดังนั้นใบหน้าของข้าก็พลันปรากฏรอยยิ้มเย็นชารอยยิ้มเย็นชาเมื่อเห็นสีหน้าเช่นนี้ลั่วอีเมิ่งก็พลันรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเพิ่งจะเตรียมอ้าปากเตือนแต่แล้วก็ได้ยินข้าชี้มือไปยังนักสู้อสูรของตระกูลซูและลั่วพรีเซลของตระกูลหลัวอสนีดาราทำลายล้างทันใดนั้นพลังสายฟ้าอันบ้าคลั่งและกลิ่นอายแห่งความมืดอันประหลาดรวมถึงพลังมังกรอันยิ่งใหญ่พลังทั้งสามอย่างกำลังรวมตัวกันอยู่ในปากที่อ้ากว้างของมังกรสูรดาราเหล่านักสู้อสูรที่ก่อนหน้านี้บุกเข้ามาทางนี้ในตอนนี้ก็เพราะพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้จึงได้สติกลับคืนมาโดยสมบูรณ์เพิ่งจะคิดหันหลังหนีแต่ก็สายเกินไปเสียแล้วเพียงแค่หนึ่งหรือสองวินาทีมังกรสูรดาราก็รวบรวมพลังเสร็จสิ้นคลื่นพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาบนสนามเหลือเพียงหลุมขนาดใหญ่สีหน้าบ้าคลั่งของลั่วจิงอีก่อนหน้านี้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีหน้าไม่อยากจะเชื่อโจมตีครั้งเดียวกวาดล้างทั้งหมดคนเหล่านี้ล้วนเป็นนักสู้อสูรที่ตระกูลลั่วรวบรวมมาหลายปีเป็นหนึ่งในกำลังหลักของตระกูลลั่วเลยนะหายไปแบบนี้เลยเหรอลิวรูเยียนถึงแม้จะเสียดายนักสู้อสูรเหล่านั้นของตระกูลซูมากแต่นางกลับรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าพลังของข้าในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนที่ป่าช้างผ่านมากนักความรู้สึกหลงไหลนั้นก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นแม้แต่สองพี่น้องตระกูลเจียงที่ยืนอยู่ข้างกายข้ามาตลอดก็มองดูสถานการณ์ในสนามอย่างตะลึงงันไม่เพียงแต่คนอื่นแม้แต่ตัวข้าเองก็ตกใจกับพลังหลังการปลดปล่อยดั้งเดิมของมังกรสูรดาราเช่นกันมังกรสูรดาราก่อนปลดปล่อยพลังดั้งเดิมเทียบไม่ได้กับปืนใหญ่เคลื่อนที่เลยจริงๆเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้สองตระกูลซูและลั่วหมดหวังที่จะแย่งชิงอสูรสายฟ้าแล้วเห็นดังนั้นลั่วอีเมิ่งก็ไม่ลังเลอีกต่อไปกลั้นความกลัวในใจตะโกนมาทางข้าด้วยน้ำเสียงจริงใจ ซิงเลี่ยนก่อนหน้านี้เป็นพี่ที่ผิดต่อเจ้าเจ้ากลับไปตระกูลลั่วกับพวกเราเถอะได้ยินดังนั้นลั่วซิงหยวนที่อยู่ข้างๆถึงแม้จะตกตะลึงกับพลังของข้าแต่เมื่อได้ยินคำพูดของลั่วอีเมิ่งก็ยังอดตกใจไม่ได้ลั่วอีเมิ่งนี่มันเป็นบ้าอะไรถึงได้เรียกให้ลั่วซิงเลี่ยนกลับตระกูลลั่วด้วยพรสวรรค์และพลังของลั่วซิงเลี่ยนในตอนนี้ถ้ากลับไปตระกูลลั่วจริงๆแล้วจะมีที่ให้ข้ายืนอีกหรือแต่ลั่วซิงหยวนที่รักษาภาพลักษณ์เด็กดีเข้าใจความมาตลอดในสถานการณ์เช่นนี้ก็ไม่กล้าพูดคัดค้านได้แต่ร้อนใจอยู่เงียบๆแต่ลั่วจิงอีที่เพิ่งถูกข้าทำลายพลังไปเมื่อได้ยินคำพูดของลั่วอีเมิ่งก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่ออีเมิ่งเจ้าพูดอะไรให้มันกลับไปหรือมันเพิ่งทำลายตันเถียนของข้าตัดพลังวิญญาณของข้าแถมยังฆ่านักสู้อสูรของตระกูลลั่วทั้งหมดอีกข้ากับมันอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้มองดูพี่รองที่เริ่มจะบ้าคลั่งอีกครั้งลั่วอีเมิ่งก็ถอนหายใจอย่างจนปัญญาลั่วซิงเลี่ยนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ถ้าสามารถกลับตระกูลลั่วได้คนเหล่านั้นที่ถูกฆ่าไปก่อนหน้านี้จะมีความหมายอะไรกันเล่าเพิ่งจะคิดจะประคองลั่วจิงอีที่โซซัสโซเซแต่กลับถูกนางผลักออกไปลั่วจิงอีผู้นำถูกทำลายพลังไปแล้วนักสู้อสูรที่สองตระกูลซูและลั่วนำมารวมถึงอสูรของพวกเขาก็ถูกฆ่าจัดการในพริบตาลั่วซิงหยวนก็กลัวว่าข้าจะคลั่งขึ้นมาแล้วจัดการตนเองไปด้วยจึงรีบประคองลั่วจิงอีแล้วเตรียมจะรีบหนีไปแต่ด้านหลังกลับมีเสียงเย็นชาของข้าดังขึ้นลั่วซิงหยวนอย่าเพิ่งรีบหนีไปสิวันนี้ข้าจะไม่ทำอะไรเจ้าหรอกข้ารู้ว่าเจ้าอยากจะเข้าร่วมการประลองอสูรในอีกสองเดือนครึ่งข้างหน้าเพื่อใช้โอกาสนี้ให้ลั่วอวีประกาศตำแหน่งทายาทตระกูลลั่วของเจ้าถึงแม้ข้าจะไม่สนใจตระกูลลั่วแล้วแต่ระหว่างเจ้ากับข้ายังไงก็ต้องมีบทสรุปการประลองอสูรในอีกสองเดือนครึ่งข้างหน้าเจ้าก็ล้างคอรอไว้ได้เลยถึงแม้ลั่วซิงหยวนจะถูกคำพูดนี้ของข้าทำเอาขนลุกซู่ไปทั้งตัวเจ้าพูดอะไรนะขอเพียงเจ้ายอมกลับมาตำแหน่งทายาทตระกูลลั่วย่อมเป็นของเจ้าแน่นอนพี่รองบาดเจ็บค่อนข้างหนักข้าจะพานางกลับไปรักษาก่อนแล้วค่อยว่ากันพูดจบลั่วซิงหยวนก็พาลั่วจิงอีวิ่งลงเขาไปโดยไม่หันกลับมามองส่วนลั่วอีเมิ่งยังคิดจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับถูกข้าพูดตัดบทเมื่อครู่ยังคิดจะให้คนเหล่านั้นมาฆ่าข้าอยู่เลยตอนนี้กลับมาเกลี้ยกล่อมให้ข้ากลับตระกูลลั่วสมองเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมข้าบอกให้เจ้ารู้ไว้เลยข้าจะไม่กลับไปตระกูลลั่วเจ้าอย่ามารบกวนข้าจะดีกว่าเรื่องน้ำขึ้นคราวก่อนข้ายังไม่ได้คิดบัญชีกับเจ้าเลยนะได้ยินดังนั้นลั่วอีเมิ่งก็ตกใจนางคาดไม่ถึงเลยว่าข้าจะรู้ว่าเรื่องน้ำขึ้นเป็นฝีมือของนางนึกถึงสภาพน่าสังเวชของลั่วจิงอีเมื่อครู่และภาพมังกรอสูรที่น่าสะพรึงกลัวนั่นสังหารนักสู้อสูรจำนวนมากในพริบตาลั่วอีเมิ่งก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นทันใดนั้นก็ไม่กล้าพูดอะไรอีกหันหลังแล้ววิ่งตามลั่วซิงหยวนไปคนอื่นๆที่ตระกูลลั่วนำมาก็ตามไปอย่างเงียบๆมองดูลั่วอีเมิ่งที่หนีไปอย่างทุลักทุเลมุมปากของข้าก็อดไม่ได้ที่จะยกขึ้นเป็นรอยยิ้มกิเลนเมคามนตราเป็นอสูรสนับสนุนที่ดีจริงๆต้องหาโอกาสจัดการมันมาให้ได้ลั่วอีเมิ่งที่คิดว่าตนเองรอดพ้นจากภัยพิบัติแล้วหารู้ไม่ว่าลั่วซิงเลี่ยนได้หมายตากิเลนเมคามนตราของนางไว้แล้วลั่วซิงเลี่ยนข้าอยากจะคุยกับเจ้าหน่อยข้าหันไปมองกลับเป็นหลิวหรูเยียนทันใดนั้นก็ทำหน้าเบื่อหน่ายไม่มีเวลาจากนั้นก็หันไป ก็ยิ้มแย้มมองไปที่เจียงอินเสวียข้างๆวันนี้ข้าช่วยเจ้าขนาดนี้เดี๋ยวจะเลี้ยงอะไรข้าล่ะเห็นได้ชัดว่าเจียงอินเสวียยังไม่ได้สติจากการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวเมื่อครู่นี้หลังจากข้าถามซ้ำอีกสองครั้งในที่สุดนางก็ค่อยๆได้สติกลับมากินกินกินเจ้ารู้แต่เรื่องกินไปรักษาอสูรของพี่ชายข้าก่อนเถอะก็ได้ข้าจะไปเอาของจากหน่วยเสือชีตาก่อนมองดูเงาหลังของคนทั้งสองที่พูดคุยหัวเราะกันเดินไปทางด้านข้างในใจของหลิวรูเยียนก็รู้สึกสับสนปนเปความโกรธที่ไม่ยอมแพ้ลุกโชนขึ้นในใจผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างกายเขาควรจะเป็นข้าสิข้าต่างหากที่เป็นคู่มั่นของเขาทำไมถึงแย่งเขาไปได้ต้องชิงตัวลั่วซิงเลี่ยนกลับมาให้ได้หลังจากตัดสินใจแน่วแน่แล้วหลิวรูเยียนก็วิ่งตามไปในทิศทางที่พี่น้องตระกูลลั่วจากไปรวมอยู่ในบรรทัดที่ส่วนเสือดาวทองที่ถูกเหี่ยวเหินคำพูดจ้องอยู่ตลอดไม่กล้าหนีไปไหนพอเห็นข้าเดินมาทางนี้ก็ทรุดตัวลงกับพื้นทันทียื่นหยกมรกตออกมาอย่างนอบน้อมข้าก็ไม่คิดว่าเสือดาวทองจะรู้ความขนาดนี้แต่ข้าก็ยังคงพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเจ้าคงไม่คิดว่าแค่นี้จะจบเรื่องแล้วใช่ไหมมองดูลั่วซิงเลี่ยนที่ยิ้มให้ตนเองอยู่ตรงหน้าเสือดาวทองก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายดูเหมือนจะนึกถึงคำพูดที่เคยเยอะๆเย่เซียวเอาไว้ก่อนหน้านี้ตบหน้าตัวเองสองครั้งด้วยสีหน้าขมขื่นข้ามันปากเสียจริงๆมังกรสูรดาราที่อยู่ข้างๆไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจามใส่ลำต้นไม้ที่อยู่ข้างๆสิ่งที่พ่นออกมาทำให้ลำต้นไม้กลายเป็นเถ้าถ่านทันทีเห็นดังนั้นสมาชิกหน่วยเสือชีตาทุกคนก็ตกใจจนตัวสั่นเสือดาวทองก็รีบหยิบบัตรธนาคารที่ไม่ระบุชื่อออกมาจากกระเป๋าเสื้อคุณชายลั่วนี่คือเงินสองล้านเป็นสมบัติทั้งหมดของหน่วยเสือชีตาพวกเราขอท่านโปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถอะข้ารับบัตรธนาคารมาด้วยสีหน้าพอใจไปซะครั้งหน้าถ้าเจอข้าอีกก็ไม่ใช่เงินที่จะซื้อชีวิตได้แล้วได้ยินดังนั้นสมาชิกหน่วยเสือชีตาทุกคนก็เหมือนได้รับอภัยโทษครั้งใหญ่เสือดาวทองยิ่งพูดด้วยสีหน้าเด็ดเดี่ยวคุณชายลั่ววางใจได้ไม่ว่าต่อไปใครจะเป็นศัตรูกับท่านหน่วยเสือชีตาพวกเราก็จะอยู่ข้างท่านเสมอต่อคำพูดเหล่านี้ของเสือดาวทองข้าเพียงยิ้มแต่ไม่พูดอะไรจากนั้นก็โบกมือเป็นสัญญาณว่าพวกเขาไปได้แล้วหน่วยเสือชีตาที่ขวัญหนีดีฝ่อไปนานแล้วจะกล้าอยู่ต่อได้อย่างไรรีบหันหลังวิ่งหนีไปทันทีสำหรับการปล่อยหน่วยเสือชีตาไปสองพี่น้องตระกูลเจียงก็ไม่ได้มีความเห็นอะไรเมื่อเห็นข้าจัดการทุกอย่างเรียบร้อยเจียงอินเสวียก็พุ่งเข้ามาโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นโผเข้ากอดคอข้าเก่งจริงๆเลยนักสู้อสูรของตระกูลซูและลั่วเหล่านั้นถูกเจ้ากำจัดหมดเลยเหรอเดิมทีเจียงเส้าหลินที่ค่อนข้างหยิ่งยโสหลังจากเห็นสิ่งที่ข้าเพิ่งทำสำเร็จไปก็ยอมรับนับถืออย่างหมดใจถึงแม้จะไม่พอใจกับการกระทำที่ไร้ขอบเขตของน้องสาวตนเองอยู่บ้างแต่พอคิดอีกทีถ้าสามารถดึงอัจฉริยะที่น่าสะพรึงกลัวคนนี้เข้ามาอยู่ในค่ายของตระกูลเจียงได้การเป็นใหญ่ในเมืองเมื่อคิดถึงตรงนี้เจียงเส้าหลินก็ไม่ได้รู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของเจียงอินเสวียมากนักแต่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับข้าเห็นได้ชัดว่าพื้นที่รอบตัวพลันเกิดคลื่นพลังงานสั่นไหว ไม่ว่าจะเป็นมังกรศูนย์ดาราหรือเหยี่ยวเหินคำพูดก็ถูกดึงกลับเข้าไปในพื้นที่อสูรโดยบังคับวินาทีต่อมาข้าที่ถูกเจียงอินเสวียกอดคออยู่ก็รู้สึกเหมือนฟ้าหมุนดินหมุนหัวทิ่มลงไปที่พื้นเจียงอินเสวียเห็นดังนั้นก็ตกใจมากรีบใช้สองมือโอบอุ้มอย่างแรงประคองข้าที่เกือบจะล้มลงไปไว้ในอ้อมกอดทั้งศีรษะของข้าก็ซบลงไปในส่วนโค้งเว้าอันภาคภูมิใจของเจียงอินเสวียน่าเสียดายที่ข้าไม่ได้รับรู้ถึงสัมผัสอันนุ่มนิ่มนั้นอสูรสายฟ้าเห็นข้าสลบไปก็มุดเข้าไปในพงหญ้าข้างๆหายไปอย่างไร้ร่องรอย เดิมทีเจียงเส้าหลินที่คิดจะตามไปก็นึกขึ้นได้ว่าอสูรของตนเองสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างน่าเสียดายจากนั้นก็รับข้าที่สลบไปจากอ้อมกอดของเจียงอินเสวียแบกขึ้นบ่าไปกันเถอะกลับไปที่เมืองก่อนเจียงอินเสวียที่เดิมทีกังวลเกี่ยวกับลั่วซิงเลี่ยนมากอยู่แล้วก็พยักหน้าทันทีทั้งสามคนจึงขึ้นขี่ปิงเหลยมุ่งหน้ากลับไปยังเมืองทั้งสามคนที่กลับมาถึงตระกูลลั่วก็กำลังผลัดกันพูดผู้หญิงคนหนึ่งกับลั่วอวีที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ประธานในห้องโถงเพราะแย่งชิงอสูรสายฟ้าและหินอัศนีต้นกำเนิดมาไม่ได้แถมยังสูญเสียเหล่าแขกรับเชิญที่ตระกูลลั่วเลี้ยงดูไว้เหล่านักสู้อสูรจึงคิดจะโยนความผิดทั้งหมดมาให้ข้าสุดท้ายลั่วจิงอีที่ถูกข้าทำให้กลายเป็นคนไร้ค่าก็ร้องให้ฟูมฟายพูดว่าพอท่านต้องช่วยลูกสาวคนนี้ด้วยนะไอ้ขยะลั่วซิงเลี่ยนนั่นเห็นได้ชัดว่าไปเข้ากับตระกูลเจียงแล้วท่านจะปล่อยพวกมันไปไม่ได้เด็ดขาดนะแต่สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือลั่วอวีไม่เพียงไม่โกรธกลับหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งฮ่าฮ่าฮ่าข้ามีบุตรชายผู้มีแววแห่งตำนานไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องเรียกซิงเลี่ยนกลับมาให้ได้มีเพียงเขาเท่านั้นที่จะนำพาตระกูลลั่วของเราไปสู่ความรุ่งโรจน์แม้กระทั่งสามารถขยายอิทธิพลของตระกูลลั่วของเราไปยังเมืองอื่นๆได้พอพูดจบลั่วจิงอีที่กลายเป็นคนไร้ค่าไปแล้วก็เริ่มจะรับไม่ได้ท่านบ้าไปแล้วหรือมันไปเข้ากับตระกูลเจียงแล้วนะแถมยังฆ่าคนของเราไปตั้งเยอะท่านยังจะอยากให้มันกลับมาอีกเหรอลั่วจิงอียังไม่ทันได้ตั้งตัวฝ่ามือของลั่วอวีก็ฟาดลงบนใบหน้าของนางแล้วสู้เขาไม่ได้ยังมีหน้ามาพูดอีกพวกเจ้าบวกกับคนของตระกูลซูรวมกันหลายสิบคนยังสู้ลั่วซิงเลี่ยนคนเดียวไม่ได้พวกเจ้าบอกว่าเขาทรยศไปเข้ากับตระกูลเจียงนี่จะโทษเขาได้หรือไม่ใช่เพราะพวกเจ้าที่เป็นพี่สาวคอยรังแกเขาในวันธรรมดาดูถูกเขาไม่อย่างนั้นเขาจะไปเข้ากับตระกูลเจียงทำไมลั่วจิงอีลั่วอีเมิงลั่วซิงหยวนทั้งสามคนถึงกับอึ้งไปเลยพวกเขาคิดไม่ถึงเลยว่าลั่วอวีจะโยนความผิดเรื่องที่ข้าทรยศตระกูลลั่วมาให้พวกเขาทั้งหมดเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ท่านเป็นคนอนุญาตหรอกหรือทำไมกลับมาโทษพวกเราล่ะ